ปลาร้าปลานิลแม่บ้านทำเองค่ะ นำมาทอดหอมๆ โรยด้วยเครื่องสมุนไพร บีบมะนาวลงไป แซ่บค่ะ ปลาร้าของแม่บ้านเป็นปลาร้าปลานิลรำอ่อนนะคะ หอมฟุ้งเลยค่ะ บางคนก็ทำเป็นปลาร้าข้าวคั่วก็มีนะคะ ใช้ปลานิลตัวใหญ่นี่แหละค่ะ เขี่ยเอารำอ่อนออกให้ได้มากที่สุดค่ะ ตามร่องก็เอาออกด้วยนะคะ เอาออกให้หมดเลยค่ะ ใครจะนำไปล้างน้ำก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เขี่ยออกจนหมดแล้วนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ วันนี้จะทอด 3 ตัว แล้วก็นำมายำเครื่องสมุนไพร 1 ตัว เรามาทอดปลาร้ากันค่ะ พอน้ำมันร้อน เราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ไฟต้องเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ สังเกตดู ถ้าเขาสุกดีเหลืองดีแล้วเราก็กลับด้านค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เขาจะไหม้แล้วข้างในก็จะไม่สุกค่ะ ปลาร้าสุกดีทั้งสองด้านแล้ว เราตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เรามาเตรียมเครื่องสมุนไพรค่ะ กระเทียมจีนค่ะ ซอยบางๆ หอมแดง ซอยค่ะ ปริมาณที่แม่บ้านเตรียมนะคะ ใช้สำหรับราดปลา 1 ตัวค่ะ นี่ค่ะ หั่นจนหมด ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ซอย ถ้าใครมีใบมะกรูดก็ใช้ใบมะกรูดซอยด้วยนะคะ กระชายค่ะ กระชายซอย พ่อบ้านชอบทานมากค่ะ กระชาย แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำมาโรยบนปลาร้านะคะ นี่ค่ะ โรยตามชอบเลยนะคะ แม่บ้านทำคลิปวิธีทำปลาร้าปลานิลไว้นะคะ ก่อนหน้านี้ไปหาดูได้ค่ะ นี่ค่ะ โรยพริกแซ่บๆเลยนะคะ มะนาวค่ะ ปลาร้าเขาก็จะออกเค็มๆ เราต้องบีบมะนาวค่ะ ใช้ความเปรี้ยวตัดเค็มนะคะ แซ่บเลยค่ะ บางคนเขาก็จะโรยผงนัวค่ะ ผงชูรสลงไป แต่ที่บ้านแม่บ้านไม่ทานนะคะ นี่ค่ะ เรามาลองชิมกันค่ะ น้ำลายแตกเลยนะคะ บีบมะนาวเปรี้ยวๆ เข้ากับปลาร้าเค็มๆ แล้วก็เครื่องสมุนไพรค่ะ อร่อยมากๆค่ะ แซ่บ ข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวเหนียวต้องมานะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ